กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดช่องเราด้วยนะ กดกันเยอะๆเลย กดเลย กดเลย กดเลย
เฮ้ยสวัสดี
เธอเธอเธอสองคนอ่ะ
สวัสดี
อะไรเหรอ
เราอยากไปด้วยได้ไหมอ่ะเราอยากเข้ากลุ่มนี้
เอ้ยเอาไงดีวะเพื่อน
เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราชื่อตะมุตะมิ
บ้าหรือเปล่า ใครชื่อตะมุตะมิ
เราตะมุตะมิจริงๆนะ
เราชื่อหนู
โอ๊ยแล้วทำไมเธอต้องพกหนูมาด้วย
อันนี้เพื่อนเราเองอย่าเถียงเพื่อนเรา ว่าไง ว่าไง เนี่ยเพื่อนเราพูดได้
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรหรอหนูหนู
แนะนำ มันชื่อว่าดาว ชื่อเกี่ยวกับผู้หญิง
ดาวดาวเราไปด้วยนะ
ไม่สิมันชื่อว่าแปดใช่มันชื่อว่าแปด
อืม เอายังไง
สรุปชื่ออะไรเนี่ย
แปดมันชื่อว่าแปด
อืมแปดเลย
ชื่อแปดเหรอ
ใช่ชื่อแปดเพราะเสื้อมันแปดแอด
อืม
ใส่แปดตลอดเลย
เลขแปด
ส่วนเราอ่ะ
โอเค
ขอตะมุตะมิไปด้วยนะ
ชื่อหนู ได้ได้
อ่าเราจะไปไหนกัน
เออ เราเราเข้ารถไหมหรือว่าเราจะกระโดดเล่นกันก่อน
ยังไงขึ้นบนนี้กระโดดบนนี้
ไหน
ตรงไหนเหรอตรงไหนเหรอ
ข้างหลังนี่ไง
ไม่ใช่อันนี้ขึ้นรถก่อนปะต้องขึ้นรถ
ไปไปไปขึ้นรถกันปะปะปะหนูปะโอเคเราขึ้นแล้ว
อ้าวเธอออกมารถกำลังจะไปเราขึ้นมาไม่ได้
ฮะ
เธอยืนขึ้นมาไม่ได้ เธอออกมา ออกเป็นหรือเปล่า
เอาไปแล้วเอามาแล้ว
โอเค
เอาเราเข้าลง
ไม่
มาออกแล้ว
ทำไมนะเราจะไปบนรถก็ไม่ใช่เหรอก็เธอบอกเราอย่างนั้นนี่ไปไปขึ้นรถกันเราขึ้นอีกแล้ว
เราขึ้นมาแล้ว
ไม่
รถเราคัน
โอเคทุกคนขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
คันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
คันเดียวกันไปกันเลย
ไปเลย let's go
แล้วใครเป็นคนขับอ่ะ
เอาคนขับเมื่อกี้ออกไปแล้ว
ไม่รู้สิ เราไล่คนขับออกไป
มันไม่มีคนขับ
แล้วมันจะวิ่งเปล่า
มันไม่มีคนขับ
เราควรออกมาเหรอ
เราต้องรอให้คนครบหรือเปล่า เราต้องรออีกนานไหม
เดี๋ยวฉันออกแล้วเข้าดูซิว่าจะไอ้นี่เปล่า
เราไปเข้าอีกคันหนึ่งเถอะ
กันนี้แหละนี่ไง
เหรอ
โอ้ยตะมุตะมิลงมาแล้วนะ
อ่าลงมาแล้วเหรอ
เก้าแปดแปดอยู่ไหน
อยู่นี่ตามมา
อ่า ลงมาแล้ว
นี่เจ้าตรงนี้เข้าไป
อ่า คันนี้นะ
ไปไหน
เนี่ยเราขึ้นแล้ว
ว้าว เราอยู่ข้างหลังกับตามุตามิ แปดแปดอยู่ข้างหน้า
แล้วใครขับอ่ะ
ไม่มีคนขับเหมือนเดิม
ไม่มีคนขับ ไม่มีคนนั่งหน้าต้องรอให้คนครบอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เย่ไปแล้ว อุ้ย
โอเค
ทำไมน่ากลัวจังอะ คุณยายเราโหดเหรอ เราจะไปหาคุณยายนะ
Loading the story
นี่นี่นายนี่นี่จะมุจะมีได้ยินเราไหม
ได้ยิน
รู้ไหมเราเป็นใคร เราชื่อว่าแดงเพราะเราเป็นหนูตัวสีแดงที่อยู่ข้างไหล่ของ หนู
เราไม่ชอบหนูหมูหนูอย่าพูดได้ไหม
อ่ะฉันเป็นหนูฉันเป็นเพื่อนของหนู
โอเค
เดี๋ยว <laughs> ว้าวแกมาเธอของเราไม่มีหัว
อันนี้คืออะไรอ่ะที่
ที่นี่บ้านยายเราเองไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะ เราจะมาตะลุยกันที่นี่แหละเขาบอก
ทำไม แล้วทำไม Grandma ไม่มีหัว
ไม่รู้
ยายเธอน่ากลัวจัง
อ่าเราเราต้องไปหา Grandma ก่อนใช่ไหม
ใช่เราต้องไปหายายเราก่อนไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษ
โอเค
ทำไมทำไมเธอถึงใส่ชุดแบบนั้นกันล่ะทำไมเราไม่มี
ก็ได้ แต่เธอค่อยไปเปลี่ยนนะ
โอเคฉันคุยกับ Grandma แล้ว
เย้ดีจังเลย เหมือนเธอจะเข้าหากับยายได้ดีนะเนี่ย ยายเราอ่ะโหดนะ
เราต้องตามตามคุณยายไป
คุณ
อะไร
ใช่ไหม
ยายครับคุณ
เนี่ยเหรอ
เอา
ยาย
colorful love it
อย่าไปกวนเขานะถ้ากวนเขาล่ะก็อย่าหวังว่าจะรอด
คุณยายจะทำขนมไว้เรากิน
งั้นตามมาเรามาก่อนตามมาสิเหมือนเป็นวันเกิดใครบางคนเลยนะเนี่ยดูสิ มีหมวกวันเกิดแล้วก็มีลูกโป่งด้วย
อืม เราใส่ได้ไหม
ไม่รู้สิต้องใส่ด้วย
Happy birthday to you
ไม่ได้ และไอ้
เย้
อ๋อนี่ลำโพง
อ๋อ
เราก็ไม่รู้
อะไร
เฮ้ยเราได้อันนี้มาช่วย
อุ้ยเราเปิดตู้เย็นได้ด้วยเธอเราได้อะไรมาบางอย่าง เราได้แผนปฐมพยาบาลอะ
ไหนตู้เย็นไหน
ตู้เย็นทำไมมีเครื่องมือแพทย์ล่ะ
ไม่รู้ว่าดูสิเนี่ย
ไหน
นี่เอ้าเธอไปไหนละตากล้อง
มีใครเต้นอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้เขา เฮ้ยเรา
เราไปร้องเพลงดีไหมเนี่ย Oh my god trust
อุ้ย เราอยากกินขนมปังอ่ะเป็ดเอาไงอ่ะ
มันกดได้ปะมันมีลูกศรชี้
มันกดนี่ไงได้อ่ะเอ้า ขึ้นมาสิกดไม่ได้กด
ขนมปังขึ้น
ดึง
ขนมปังไม่ได้
ดึงดึง ดึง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 เย่เย่
อืม
เธอทำอะไรตะมุตะมิ
เราเต้นอยู่บนลำโพง
<laughs> ใช่เหรอเราต้องหากุญแจออกไปเหรอแต่นี่บ้านยายแล้วนะทำไมเราต้องออกไปอ่ะ
นี่ไงมันให้ทัดกล่องเนี้ย
เหรอ
ให้จับกล่องนี้
จับเหรอ
แต่ว่าเราขึ้นตัวนี้ไปดีฟ้า
Gus look what it for
What I found ฉันเจออะไรมันคือ
What is this มันคืออะไรมันคืออะไร
Not sure maybe it's a gift น่าจะเป็นของขวัญนะ
เย่เย่ อุ้ยเป็นแมวเหรอเหรอเนี่ยน่ารักจังเลยตะมุตะมิ
ใช่ แล้วว่าตรงนี้สนุกนะเธอ
ว้าย
It's very thing okay
ว้ายฉันกลัวจังเลยเพราะว่าฉัน
โอเค Oh yes get pretty
ฉันเป็นหนูฉันกลัวแมว
party
โอ้ย
แมวมันจะจับฉันกินไหมไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยฉันขอพักผ่อนแป๊บได้ไหมดูทีวีก่อนนะ
โอ้ดีจังเลยสะดวกสบาย ดึงดึง
Let's go eat then
Let's go eat then อ้าวให้กินอะไร
คุณยายทำเสร็จแล้วเหรอไปดูกัน
อะไร
ไหน
คุณยายทำเสร็จแล้วเหรอคะ ว้าว เรานั่งได้ด้วย
ไม่รู้เราไม่รู้
อุ้ยนี่ไงคุกกี้ เราชอบกินคุกกี้
ว้าว มีคุกกี้
งำงำ
ว้าว this is amazing มหัศจรรย์จัง
เย่เย่เย่
มัน
I know, right? Very
delicious
yeah.
ว้าวอ้าวคุกกี้เราหมดแล้วอ่ะ มีใครเหลือคุกกี้ไหม
เราไม่เห็นได้กินอะไรเลย
เธอก็แค่กดไง อ้าวคุณยายเราจะไปไหนอ่ะ อุ้ยทำไมตัวอักษรคุณยายเป็นสีแดงอ่ะ
อ่านไม่ออก
It's don't freeze
รู้สึกไม่ดี
so
Feel
เลย
good.
so good.
อู้เธอพูดเพราะมากเลย
อื ม
How day are you?
Oh dear, are you อะไรสักอย่าง
โอ้ช่างมันเถอะ โอเค ทีนี้เขาก็พูดคุยกัน เราอยากออกไปจากตรงนี้แล้วอ่ะ แต่เราออกไม่ได้อ่ะ
เราก็ออกไม่ได้เหมือนกัน
เราถูกขังเหรอ
เรากินอะไรเข้าไปทำไม
มันเขาให้เราหากระเป๋า
ทำไมหน้าคุณยายถึงได้ดุจัง แล้วเราจะหาจากไหนล่ะ
ให้หากระเป๋าเหรอ
อืม
ใครหาได้ก่อนคนนั้นผู้ชนะ
เธอไงเมื่อกี้เธอเอากระเป๋ายาไปเล่นที่ไหนมา
เนี่ยเหรอ อันนี้เหรอคุณยาย ไม่ใช่ นี่ไงกระเป๋าเราเจอกระเป๋าแล้ว
ไหน
นี่กระเป๋า เราเก็บได้แล้ว
โอเค
Thank you for so much.
thank you so much to find my bag.
So free.
No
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 problem.
people.
bro, no problem.
No problem.
Yes.
No problem หมายถึงเราใช่ไหม
อืมก็แปลว่าไม่เป็นไร
เออโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องแมวเหมียวเราชอบเล่นกับแมวอ่ะ เธอมาเล่นกับแมวกับเราไหมเธอออกมาสิแล้วเธอมาเล่นกับแมวกับเราเนี่ย แมวน่ารักอ่ะ
เราออกไม่ได้อ่ะ
เธอกดกระโดด
ออกได้แล้ว
คนกระโดดลงมา
นี่ไงนี่น้องแมว น้องแมวน่ารักจังเลย ติด น้องแมวติดเมื่อกี้น้องแมวติดน่ารักน่ารักเขาวาดรูปสวยจังเลยเนี่ย เรายังเหลือแฮมเบอร์เกอร์ทุกคนเหลืออะไรไหมเราจะเก็บไว้
เราจะดูทีวี
ยังไม่ได้กินสักอันเลย
เราก็โดดขี่หลังแมว แล้วแมวก็กัดขาเรา ไม่ใช่
มีเวลาถอยหลังให้ทำอะไร
เออ อะไรอ่ะ cat off all
Clean up all of
อ๋อ เราต้องทำโอ้โห
ทำความสะอาดอะไร
โอ้ my god ทุกคนช่วยกันทำหน่อย ดู
ทำไม
ไหน
สิบ้านเราเละเทะขนาดเนี้ย
หรอ
นี่เราต้องเก็บพวกของให้หมด
นี่ไง นี่ไงใช่ไหม ตรงไหนหรอ
เธอต้องกดอ่ะ
ตรงไหนอะนี่
มา
โอ้ย
หรอคุกกี้เหรอ
ตรงนี้ตรงครัวเนี่ย มาตรงครัวนี่
มาตรงครัวมันมีเยอะ เดี๋ยวเราเก็บของให้คุณยายก่อน
ไหนล่ะ เก็บยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราเก็บให้ไม่เป็นไร
เก็บครบหมดแล้วนี่ ยังเหลืออะไรอีกเหรอ
ยังยังเหลืออีก เหลือไหมเหลืออะไรอีกไหม ไม่เหลือแล้วเย้ดีจังเลยนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
Nice job, great.
เธอปล่อยให้ฉันทำคนเดียวเลยอ่ะเออ
ขอบใจนะ
ขอบใจก็บ้า เอาคุกกี้มาเลย ค่าใช้จ่าย เอาคุกกี้มา
โอเค let's go.
Let's go ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เราไม่รู้ว่าเรากิน
เฮ้ย
ยังไง
แฮมเบอร์เกอร์
ตามตามไปดิ
ตามตามตาคนนี้ไป
ไปด้วยไป
จะ
เอามานั่ง
ด้วย
อุ้ย
โซฟา ดูทีวีเหรอ
ดูทีวี อะไรอะการ์ตูนอะไร
น่ารักจังเลยสนุกสนุกสนุก
สนุกว่า อะไรอะเป็นข่าวเหรอ หรือว่าอะไร
โอ้
ฮะ
ไข่ตกมา
<laughs> แล้วไงต่อ หลังจากนั้นเขาก็ซูมไปที่หน้าคนหัวร้านเหรอ หรือมีผม ผมสีเหลือง อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาซูมออก แล้วก็มาดูมีโน่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อควาเรียมเหรออ่านไม่ทัน
ว้าว look cool yeah really
ใช่ ฉันเห็นด้วย I agree
เนี่ยเราสบายอยู่คนเดียวเลยเราได้นั่งแบบที่คนเดียวเนี่ยเราสบาย เป็นไง
Yes, let's do it.
เย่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  So we ate this what อะไร ทำไมน้องแมวติดอยู่ที่นั้นนะ แต่ก็น่ารักตะมุตะมีมากเลยอะ
โอเค ตามไป follow
โอเค โอเค โอ้
ขึ้นไปชั้นสองเหรอ
โอ้ คุณยายมีความลับขนาดนี้เลยเหรอ เธอตะมุตะมีเธอออกได้ไหม
เราออกไม่ได้ออกยังไงหรอ
ขึ้นมาแล้ว
กระโดดเหรอ
ขึ้นมาแล้วดูสิ
นี่นี่
Yes, I'm here. They get another home.
กัน คุณยายใกล้จะกลับมาแล้วนะ
นอนกันได้แล้วเดี๋ยวคุณยายมา
มันมืดแล้วเหรอเธอ
เราก็ไม่รู้
ทำไมข้างนอกมันเลยดูน่ากลัวจังเลย เราตัวเตี้ย <laughs> เราตัวไม่สูง
เรามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยแปดสูงอะแปดไปดูให้หน่อยสิ ข้างนอกอะเรามองไม่ค่อยเห็นเรามองเห็นแต่ใยแมงมุม
ไม่เห็นเหมือนกัน
Good night
เอา กุดไนท์เหรอโอเคนอนก็ได้
คุณนายแล้วไปนอน
เปิดไฟได้ไหมอะ
ฉันนอน เตียงนี้
เราออกจากตรงนี้ไม่ได้
เรา เธอเดินออกมา โอเค มานอนให้แล้ว
นอนแล้ว
ดีมาก แล้วยังเหลือแฮมเบอร์เกอร์อยู่
อืม
<laughs> มันมืดอะ อ้าวเราตื่นแล้ว
อืมตื่นแล้ว
เออ
Hungry did you hear that?
เฮ้ เฮ้ย นี่ไงเราได้นอนข้างบน เธอไม่ได้นอน
ก็เขาไม่ให้นอน
เราได้นอนข้างบน แปดนอนข้างล่างเหรอ แม่นอน
What are going on the living?
ใช่
Okay.
แปดนอนตรงไหน แปดนอนข้างๆกันเหรอ
อืม ข้าง
อ้าวแปดนอนอยู่ข้างหลังเหรอ แปดนอนอยู่ไหน แปดนอน อยู่ข้างตะมุตะมีเหรอ
I'm sure it's just
ใช่
โอ้เราได้นอนอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วก็กลัว
grandma. Sure we'll check it just a case.
Yeah, Mary, she needs help.
Yeah. The needs help.
โอเค ไปช่วยคุณยายกัน
ไป โอ้ย
มา
Twinkle twinkle little star
กระโดดมายัง
I want you let you are
กระโดดออกมาสิ
เนี่ยเขาให้โฟลตามมา
นี่ไงกดตรงนั้น เปิดไฟ
เอาทุกคนยังไม่มาอีกเหรอแวบเหอะง่ายดิ
มาแล้ว
ไปไหนอะ
ไงลงมาข้างล่างแล้ว
ไปไหนกันเหรอ
ยังไงตามคนนี้มา
ตามมาตาม ทำไมคนนี้หน้าอะไรดูแปลกๆจังเลย เออเขาบอก What do look at uh she coming down
ไปดูข้างบนซิว่า คุณยายมาหรือยัง
ไง คุณมามาแล้ว
คุณยายมาแล้วนี่ไงคุณยายมาแล้ว
อ่าคุณยายมาแล้ว
คุณยายเดินมาที่หลังบ้านแล้วคุณก็คุณยายก็
แล้วเราต้องทำไงต่ออะ
มันบอกว่าไหนข้างบน
อุ้ยน้องแมวหลับแล้ว
ไม่รู้ What are you doing? Get back.
เอาทำไมคุณยายเดินไปเดินมา คุณยายเป็นไรอ่ะ
Is sleep.
อะไร
His with grandmom is sleep.
ข้างบนมาเขียนว่าอะไร
รัน
Run run will grandmom.
รัน ฮะ คุณแกรมันจะตีเราเหรอ เมื่อกี้ยังเนี่ย
ใช่ไม่ตายเลย
ฮะ
อ้ายตายแล้ว
หนีหนีกันมัม
ตายแล้วคุณยายคุณยายจะฆ่าเราเราก็จะหนีไปไหนกันดีคุณยายเป็นหมาภัยไปแล้ว
ตะมูตะมีช่วยเราด้วย คุณยายจะฆ่า
อ๋อ
เธออยู่
เรา
ฉันตายแล้ว
ไหนอะ
คุณยายจะฆ่าเรา แปดตายไปแล้ว แปดตายไปแล้ว
โอ๊ย เรากำลังหนีอยู่เหมือนกัน
ช่วยด้วย
เราจะหนีเขายังไงดี
ช่วยด้วย เดินเดินตะมูตะมี
เราจะหนีเขาไปที่ไหนดี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อยู่ไหน
ช่วยด้วย